โอ้ยจะเป็นสั้นกะสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าอาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือมาที่บ้านหนองบัวทาเนาะมาหยังตีมื้อนี้มื้อบุญพี่น้องจ้ามาหากินข้าวปุ้นข้าวปุ้นจ้าเนาะบ่ได้อยากดอกกินดอกซี้นน่ะเจ็บแข้วเออ กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สายเดี่ยวจ้าส่วนแม่นางไม่ได้มาเนาะครับบ่เอื้อก็บ่ได้มาจ้าเพราะเขาไม่มาเนาะเราก็เลยสายเดี่ยวพี่น้องจ้านะ เออ มากินข้าวปุ้นที่เฮือน เพื่อนสาวสมัยเรียนนะจ๊ะ <laughs> เออเอ่อหมู่หมู่มูลหมู่มังจ้าหมู่รุ่นเผ่ากระดวดพี่น้องเอ้ยเออเนาะหมู่รุ่นดึกดำบรรพ์จ้าหมู่แต่เข้าโรงเรียนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดก็สิไปหาแต่งอยู่แต่งกินแล้วได้เอ้ยเอ้ยมากันเนาะห่างท้องไว้แต่เมื่อคืนนี้เออว่าสิมาอันนั้นพี่น้องเอ้ยกินข้าวปุ้นจ้าอืม มาพี่น้องฮอดจุดฮอดแล้วก็แต่งกินแล้วนะจ้าบ่ได้ว่าอะไรใหญ่ห่างถ้วยหน่อยบ่เอาเอาถ้วยใหญ่มันเป็นแล้วเหรอโอ้อยู่กับศอกหลีบอยู่กับไม่อยู่พุ่นอยู่บ่ล้างง่ายกันเถอะพี่น้องจ้าแกะเลยนะเนี่ยโอ้ยคือบ่เห็นบอกพี่น้องอนุญาตแต่พี่น้องเด้ออืมเนี่ยนะจ๊ะ ปุ้นงานใดงานนั้นพี่น้องเออไปปุ้นแล้วก็ต้องมีข้าวปุ้นก่อนนะจ๊ะเนาะสองจ้าพ่อพ่อต้องสามจ้าเมียงอยู่นอกคุณโบะจ้า จ้าพี่น้องจ้านะจ๊ะเงินเพื่อนก็เหมือนกับเงินเราเนาะอืมงดการเล่าพืชคนก่อนนะคะ ฉันมาเลย เออ
คนที่ว่าเรื่อง
ฉันสิมาหาว่าพืชคนบ่ได้เด้อ
เปิดที่ถ่ายคลิป
ฉันจะถ่ายคลิปของฉันนะคะ
ว่าเรื่องธรรมะได้อยู่แต่ว่า
เราเรื่องธรรมะนะว่าโลด
น่ะยินค่ากันเลยก็บ่ได้
เบิ่งเบิ่งน้ำขับปุ่นกันเด้อพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง โอ้น้ำแดงจึงกึงว่าแม่นเลือดเป็ดเดี๋ยวจะบ่ได้แบบแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หมอเบอร์หยังเฮ้ย
เบื่อยัง
เบอร์สี่สิบสอง
อืมโพดโพพี่น้องจ้านี่เบิดครึ่งหนึงแล้วอันนี้บ่แม่นหยังได้นี่เนาะสงสงสงสัยห่อแล้วนี่เนาะเบิดครึ่งหนึงแล้วนี่นะ
เด้บัว
แม่ละเตืองห่อ
ตัวห่อจ้า
อุ้ยบ่ได้ห่อกินชิม
เครื่อง
อืมอืมซีมบ่ดีนะซีมเบิดจนครึ่งหม้อโพดโพเด้อคันว่าซีมนะเด้อ
ขันชิม ชิมเด้อขันชิม
ยังบ่ทันได้ห่อ
ว่าคันได้ห่อคันห่อน่ะหมดแล้ว
อืมจ้า
เออ มันแซ่บ
อืมผู้ใดเฮ็ดบ่แม่นเจ้าของบ่
นั่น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 ผู้เห็นนั่น
อืมนะจ๊ะผู้เออผู้งามๆนี่บ่เ
ผู้งามๆนั่น
เออ
กี่ยวหมาก
บ่แม่นเราดัดแขวแบบไม่
เออเนาะดัดดัดแฟชั่นเออเนาะเอ้ย
แต่ใจ โอ้ยหายากก็ก็แขวไม่แข็งโอ้ย
อืม
ชินวนน่ะ
จากเด้อ
หนาว
บ่ได้ยุ่งบ่ได้เข้ากลางบ้านเท่าไดปีแล้วเด้อ
หุ่นเราอยู่กับผู้
อยู่กับ
ป้าป้าหุ่นเพื่อนเราน่ะเราไปอยู่ในบ้าน
อืมซนพู ไก่ตายห่าบ่เคยเฮ็ดนี่
บ่เฮ้ยตายสดๆนี่แหละสามโต
ตายสดๆบ่เดี๋ยวว่าไก่ตายห่าเฮ็ด
ไก่ไก่ฮะ
อืม
มันกำลังสิเกิดห้านะเลยขามันก่อน
อืม เนาะ ยับยั้งเสื้อบ่เฮ้ยยับยั้งเสื้อมันไว
มันไม่ตายห้าสักเทื่อ
อืม
ตายเงินพ้นนี่แหละ
อืม
ขันซิมชิได้นี่
ซุปเปอร์ตีนคันซีมได้นี่เนาะ
ซื้อเป๊ปซี่มากินปะ
อืมเออให้กินบ่ได้บ่เสื้อเขาขาดนะ
ให้ถือว่ากับเป๊ปซี่ก็ถือกับเพนะก็มากิ
โม่บ่อยาก
กูอยากกับเพ
ประเทศไทยขาย
อืม
กระเพาะก็ต้องมากองกูแล้วคืนมาแล้วก็ถือมา
มันจึงแซ่บ
เขาจะหูว่ากูมาแล้วก็ถือมาก่อนกูคืออะ
กระเพาะไผจะอยากนะ
อืมบ่ว่ากับพี่สองละพันน่ะอยากนะ
บอกเอ้ยเปลือก
ฮะ
อืม
กระเพาะไผจะอยาก
กระเพาะมันบานเท่านี้แหละ
บอกว่ากาแฟไผเฮ็ด
อืมพี่น้องเอ้ยอืม
อ้าวก็แยกอันนี้แล้ววะ
ยั่วๆจ้ะ
ไผ
เอี่ยไปมันเช่าหรือบ่
เราบริขายมัน
แยกอันนี้เด้
อืม
เฮ็ดหยัง
ผักเน้นๆพี่น้องเอ้ยฉันชอบผักนะจ๊ะ
ป๊อก
นี่พักปอกช้างผิดนะเฮ้ยนี่
เออ ปลอดสารพิษบ่แม่นฉีดยาอยู่ซ่อนๆอยู่บ่จักมีแต่ว่าปลอดสารพิษ
ว้ายขี้ไก่
มาแต่ของ
พักอีหลาเองอันนี้
เออ
อืมพักอีหลาเจ้าพักอีหลา
อืม
จ้า
พักคอยนะคอยใช้กับขี้ไก่ก็ขี้งูอ่ะคอยแช่น่ะขี้
อืม
นี่นะซิมได้นี่เนาะ
งูเฮ้ย
ทีมได้อีนี่นะยังบ่ได้พอได้อีนั่นห่างท้องมาแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้กินข้าว
นั่น
อืม
อืม
มาแล้วแล้วว่าแต่เอื้อย
น่ะ
เอื้อยกับคันซิม
ทันทีมบ่
คันคันห่อน่ะพระเจ้าบ่ได้กิน
อืม
แม่ไม่รู้ได้ที่บอก
อืม
นี่เมื่อไรกลุ่มละชิบคนอยู่เพื่อนเถอะ
อืม อืม
คันซิมหา
อืม
อืมอืม
โล
ทันทีมบ่หาโลเนาะ
มันชิมหาโลพ่อวัวมันเห็นชิมกับกระหน่ำมันข้างใจอีกอย่าง
อืม
และเจ้าสิไปชื่อบ่เฮาบ่ได้ไปนะ
อือหยัง
อันเจ้าอยาก
อันใด
หันให้ไม่นวลจันนี่
พาก็ไงเขาลองคุณมา
เฮาสิไปซื้อนี่ย่างไปซื้ออยู่ไกล
ให้เราถือมาช่องทงเหรอเฮ้ยกระเพาะถือมาช่องทง
ตีนยั่วๆจ้า
อยากจักคิดจักเดียวอยากจะจักเขาไกอะ
โอ้ย แต่เป็นเดือนนะเขานะเขาบ่ได้เอาเป็นมื้อได้
บอละสมมติว่ามันเต็มเนี่ยได้บอก
ไม่มีเต็มจ้า มีแต่ได้ขึ้นไปเลย
เออทุกเรื่องเขาไกอะ
ๆร้อยขึ้น
เออ
มาเรียน
แม่มิ่มหาห้างกะไกลอยลอยหกเหรียญบ่หากบ่ห้างเราไปกดเอาแล้วมาแล้วก็ติดลบแล้วก็เอาไม้อีกจ้ะทั้งเธอพอไปซะลงบอลอันกึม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 หันไปเฮ้ย
อ้าวลูกเขาไปไปไปทางใดคือบ่เห็นมาอีกเทื่อ
อืม อืม
เมื่อคืนนี้เบิ่งเจ้าหาเก้าโมงสิบโมงเบิ่งเพิ่นไปอันเดินธุดงค์เพิ่นเดินข้างล่างข้างนี้ก็หอยใช่เลยไม่หอยใช่โน่ว่ามึงนี่โอ้ยอยากไปย่างเนาะเพิ่นเยอะวะจะไม่บุญยังบ่หอย
ย่างยัง
ย่างเดินจงกรมหั่นแหละ
เดินกลม
อืมซ้ายอัน
ย่างพี่เจ้าเพื่อน
อืม
ก็ย่างอยู่หากว่าเพิ่นมันบ่คือย่างน้ำเพิ่นกับไปย่างน้ำเพิ่น
หาคือสิย่างไก่มันก็เราก็เดียว คือกันนั่นแหละย่างคือเก่าน่ะ
ยังได้เต็มร้อย
อืม
บ่เห็นบ่ได้เต็มร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ยังบ่ได้
มันเป็นอะไรเอ๊ะ
ว่ามันวุ่นวายเฮ้ย
ผู้
ทุกคนแค่ไปน้ำเพิ่นแม่สิวุ่นวาย
ไปกว่าย่างอยู่แก้มของผู้ ยังบ่วุ่นวาย
อืม
แม่นความ
ย่างเลาะอยู่
อืม
แม่นความ
พองมหอยก็งมได้เฮ้ย
เออ
ไปย่างน้ำเพิ่นน่ะแห่งบุญหลายแล้วก็ไปงมหอยนำอีก
บุญยังนะนี่นะ
บุญกุมเขา
บุญกองเขาใหญ่
บุญข้าว มีแห่อยู่
อืม
บ่มี
นี่ดอกเก่า
แห่เขาพังก่อน
เขาบ่ได้แห่นางสังขะอันนางอัน
บ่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 
เพิ่นข้าว
คนเขายังบ่มันบ่คือมันคึมเนาะมันคึมเฮ็ดแห่ข้างแน่นะ
บ่ได้เฮ็ดหยังไงมันก็หอดอันนั้นก็มื้ออื่นก็ใช้บายยาน้ำแล้วเขาก็มาขึ้นชิง
เท่าไหร่
บุญหารายได้สิที่ขนาดนั้น
อืม
เออช่องเถื่อบุญช้างเถื่อบุญ
คนว่าอาบุญบ้านอันนี้นะ
อืม
ปีหนึ่งนะหาหกเทื่อ
นี่แหละ
เอากระดอกกระเดี่ยแท้
อืม
หอดใช่เหรอเฮ้ย
ตื่นเลย
เรื่องสิออกจากเฮือน
อืม
ถามแม่ทับปิ้งว่าซะ
อืม กินแซ่บๆคือเขากินในโทรทัศน์นะเฮ้ยจะไม่เฮือยเงินอีกเนาะเขาฮะกินก็คือว่าคักแค่ๆอืมเขาว่าคนกินโชคเล็กกระเตือนชิงเสียเช้าว่าตอนนี้พอมือ
เขากินนะบ่
คอยคอยผมว่ากินดิบ
อืมเชียงยำเลยจังกวดกวดกวด
กล้ากินอันนี้ก็ได้
อืม
แต่ย่านซ้ำ
อืมก็เป็นตอนก็ยำมือ
เจ้าพังวิทยุอยู่บ่
พัง
เขาว่ามือใดมันหนาว
บ่บ่กระพังลายมือเด้
น่ะ
ยังมีวิทยุอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
อะก็มีตัวเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวมันล่มหายตายจากไปเบิดละวิทยุนี้
บ้า
อืม นี่ได้นี่ฮะ
เราพังธรรมะธรรโมเรา
อืม
อันนี้ทันใด
อืมพังอยู่นี่ที่จะบอกอันนั้นกะคันคันอยู่ง่ายๆให้เอ็งพังเฮ้ยคันอยู่พี่มันบ่มีแค่ง่ายแล้วพังธรรมะอยู่หมดมือมือเว้นเจ้าไผ่ใหม่
โอ้
ไผ่ใหม่ละเครื่องหนึ่ง
ไหวได้
ปวดว่าพาง
เมื่อบานเสียมาอีกครึ่งอีกเอ็งพังอยู่เมื่อมือเพราะว่าคันบ่อยู่ก็เปิด
เอาไว้เด้อขนาดน่ะ
เปิดให้
อืม
เอาจุดไพ่มา
เทวดาครับอีกกระทาและเสียบมือใครอยู่คนเสียแล้วก็เจ้าคนอยู่แต่ตุบอยู่ไปจังซี่บ่ไปเบิ่งโทรทัศน์อีหยังแล้วเปิดแต่ธรรมะแล้วฟังมาเหมือนมือเว้น
ขึ้นไทยบ่
อืมคุณไพ่เขาก็อยู่ไปงามงานแล้วแม่งกว่าชีวิตเด้อมาหลอกมาล่ำที่พังยังเบื่อเลย
ไปหาเต้นอาหารพูนจังม่วน
เมื่อยไปแล้วตัวงั้นฮะจบยา
โอ้
ตะกี้ไผสิทอแล้ว
หวายสุดยอดบ่หาจะกินเหล้ากินเบียร์บ่เมาว่าจะมือเปิดเขาก็มั่มโลดข่อยม่วนเหอะข่อยล่าเมื่อเดี๋ยวนี้ตัวนั้นอ้าวบ่คันก็นึ่งข้าวไว้คือว่าจิตอยู่ก็ยังเกิดอยู่เนาะว่า
เออ
มันสิพ่อเพลเหรอจะมอง
นึ่งกิน ว่านึ่งกินร้อนๆ
ธรรมะธรรมโมเลยนั่นน่ะมันลงเพลลงยางน้ำเขาบ่บ่เอ้ย
โอ๊ยจิตนี่ จิตนี่ จิตนี่ก็ยังสวดอยู่บ่ก็
เส้นข้าวปุ้นบ้านใดนี่นะ
ก็บ่คุยกับพี่บ่เฮ้ย
หืมเป็นบ้านใดข้าวปุ้นนี่
บ้านคึม
เออ
หึ
มันอ่อน
เออเอ็งก็คักเอ็งก็ว่านี่แต่เกเตืองแล้วบ่คัก
บ่
เฮาก็คัก
พอมากเสียง่ายๆนี่
อืม
เอ็งมักเกิง
อันนี้มันคล้ายๆอันขปุ่นสวรรค์
ขอบบุญแง่แบ่งกันแง่นี่แหละคัก
ห้ามผัดเจ็บท้อง
คือคอยมากเกินผักหมวกตรงเด้อ
ห้องยาแบน ครับอยู่กับปากมันพี่น้องเอ้ยบ่ละจ้าสิได้เพิ่นร้องสวยเลยพี่น้อง คือว่าเงียบเงียบเถอะ
นี่มันเคยร่างคุณเขาตี
บ่
มันบ่มีงานเขาตีเอง
นั่นคือว่าอัน
บ่ได้บอกมันได้ของม่วงมาเก็ต
หมอลำนี่นะว่า เขาใจบุญ
แอบบ่บอกเคย
ไปไหมก็ได้
มันนักไปเองค่ะไม่บอกหิวมาอยู่ดีกระโบคือบ่มาเทื่อว่าสิใส่
แล้วอันหมอลำมันด้วยจ้ะ
กำลังเข้ามา
บ่
หึ
หมอลำในเฮือนไผ
ล้ำแล้วแล้วเมื่อคืน
เฮือนไผ
เพื่อนคืองอน
เขาเขาแจกบ่
อืมเจ็ดบุญห้าโมง
เออคิดว่าอัน
สรุปเขาเขาบริเหตุอันนางความเขายังเนาะ
บ่บ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มีคือบันทึกเด้
ว่าสิเฮ็ดแห่พอนคึม
อืม
คึม
โอ้ย
คิดว่าสิมาอั่นพอหน้ารุ่นแห่อยู่
เด้ให้เราเปิดอีกแล้วเต็มกระเปียนให้แล้วเอออยู่ในไหน
ก็อีน้องเจ้อคอยมา
อืม
ว่าจะคอยอีน้องเจ้อคอยมา
วัน
น้องเชื่อไม่ใช่เลย
น้องเจ้อนี่แหละ
แซ่บปะคือใส่ตีนลาย
รอบ่ได้มาบ่จ๊ะ
ๆมาเราก็จะกินน้ำก็อย่างนี้แหละมันต้องเอานะพระเจ้าทนายเอากูจึงได้อยู่น้ำกัน
อืม จ้า เบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ตีนเนาะเราก็จะได้มาแหมตีนแล้วบัดนี้อะไรพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละเอ้ยอืมไปติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะว่าสิไปทางใดหรือว่าสิอยู่นี่เบิดมื้อบ่หรือว่าจะสิโง่มือหรือจั่งใดก็จะติดตามกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยไปแล้วจ้าเออไก่เอ้ยอืมสวัสดีจ้าไปแล้วปิ้งเออฉันสิช่วยเธออยู่ดอกเธอมาขึ้นดูๆ